สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนใกล้ค่ำคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม พ้อกับแม่หมู พ้อกับเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่า สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะ อากาศกะเป็นหนาวๆ นะเจ๊เนาะ
หนาวเด้แม่หมู
เป็นหนาวๆ เป็นคือจั่งฝนจะตกนี่ โอ้ เจ๊ละ เบิ่งกล้วย ว่ามันจะบ่ได้กินหมากเนาะ
<laughs> เนาะ เฮาน่ะลอยเอาแต่ใบตอง
เฮาไปเอาแต่ใบเพิ่นมาเนาะ โอ้ย พุ่นนะ
เจ๊อุ่นข้าวก่อนแม่หมู
มื้อนี้ได้หยังกินแลงเจ๊
เอ้า สิลาบหมูค่ะ อันนั้นหนังหมู
ลาบหมู
เจ๊เฮ็ดละหั่น เจ๊ต้มแล้ว
มื้อนี้เจ๊เพิ่นจะลาบหมู
ลาบหมูนี่กับบักเขือน้อย อ๋อ จ้อเอ๊ะแจ๊ะนี่
บักเขือเจ้าของบ่เจ๊
บักเขือตัวเอง แต่มีแตงอยู่สิกินกับนั่น
จ้ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็สิหั่นแหมแม่หมู
หั่นหนังหมู
สะระแหน่ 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 อู้ สะระแหน่
ค่ะผู้ชม คือเก่านะคะผู้ชม ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ก็พามาเบิ่งอาหารก่อนเนาะเจ๊เนาะ
มื้อนี้ ค่ะ มื้อนี้อาจจะปิ้งกุนเชียงให้เพิ่นยังอยู่หั่นจักสี่ห้า
อ๋อ ค่ะ มื้อนี้นะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นจะมาเอาลอตเตอรี่
แม่น
จั่งทะรอชมนำกัน
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเพิ่นจะเอาตัวใด
ค่ะ
งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะคะ
ค่ะ
68 เพื่อได้โชคนำกัน
เซอร์ไพรส์ยายหมูอยู่
อันใดล่ะ
แวบ โอ้ย สิแม่นได้หลาย
นี่บ่ แนวเซอร์ไพรส์
<laughs>
มื้อคืนนี่ก็น่องงัว มื้อนี้ข้าวโพด
เจ๊ซื้อข้าวโพดมาจะปิ้ง
จะปิ้ง
บ่นึ่ง มันจะหอม แม่หมู
ซื้อมาแต่ไสล่ะเจ๊ คือฝักใหญ่ดีแท้
เขาเจ้ามาส่งอยู่เฮือน
มา จักบาทล่ะเนี่ย
50 บาท
ป๊าด ฝักใหญ่ๆ เอฟๆ เลย
ลืมแผงลอตเตอรี่อยู่ไสบ่แม่หมู
เห็นอยู่รถค่ะเจ๊
โอ้ย ถ้าเดี๋ยวเด้อแม่หมู
จ้า พุ้นนะ ข้าวโพดกับฝักใหญ่ๆ นะคุณผู้ชม เพิ่นว่าเจ๊เพิ่นว่าเขาเจ้ามาส่งว่าซั่น โอ้ มีแต่ฝัก ผักก็เป็นตากินแซ่บ ตากินแซ่บ พุ้นนะ มะเขืออ่อนๆ อ่ะ อันใดล่ะเจ๊
แป๊บเดียว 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 ลืม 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 ลืม
มาแล้ว
อ่ะ คุณผู้ชม บ่าวเฒ่ามาฮอดแล้วนะคุณผู้ชม มาฟัง มาเบิ่งกัน เพื่อได้โชคได้มา
ลงตลาดเลยบ่
บ่
เอา
มื้อเช้านี่ไปธรรมดา บ่ได้ไปลงตลาดค่ะบ่าวเฒ่า
แผงอยู่ท่านผู้ชม
หน้าก็เต็ม แผงก็เต็ม
หน้าก็เต็ม เอ้า โอ้ อันหน้ากำลังใสตัวละเจ๊
บ่ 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 บ่
เออ
มันถูกไฟ
ถูกไฟ
เอานะครับท่านผู้ชม มื้อนั้นบ่าวเฒ่าสั่งเจ๊ตัวใดไว้ก็เจ๊
9559
9559 ท่านผู้ชม และก็บ่าวเฒ่าฝัน ก็เลยจะมาเอาเลขฝันเพิ่มนะครับ เลขฝันก็คือ 951 นี่นะครับ ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยห้าคน เด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซวนะครับ แล้วผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบ เจ้า 951 กับ 992 นี่ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าดึงไอ้ชุดที่สั่งเจไปก่อน 59 เหมือนบ่เจเนี่ย
ค่ะ
59 59 ของเจมี
มีห้าใบ
มีแค่ห้าใบนะครับ มีชุดสอง มีใบหนึ่ง โอ้
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ 59 นะครับ 59 อันนี้ชุด 59 นะครับผม อันนี้ที่บ่าวเฒ่าสั่งเจเพิ่นไว้นะครับ 59 ใส่กำไลเหล็กน้ำพีละดึง 5995 ใส่ละ เอาอยู่ที่บ่
อยู่เทิงๆ
เจคือเป็นเนี่ย
บ่ มันเป็นไล่แหม
อ๋อ นี่มันหลุดบ่เจ 395 095 โอ้ นี่ท่านผู้ชม เลขประจำเลยตัวนี้ 095
ตำแหน่ง
เออ เลขประจำตำแหน่ง 395
ค่ะ
เอา นี่ครับ ที่บ่าวเฒ่าสั่งเจไว้ 9559 นะครับ เพราะว่าจากนครพนมเพิ่นก็เน้นมา มีแค่อย่างละห้าใบ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเจ้าเพิ่มคือเลขฝัน 951 มีบ่ล่ะเจ
51 น่ะมี เห็นบ่ติด
เอา เก้า คือมีแต่
แม่บ่าวเฒ่าเท่านั้น
851 คือมีแต่ 851 ท่านผู้ชม กับ 051 915 มีบ่
เป็นคือกันเบิดบ่าวเฒ่า
เอา มีแต่ 916 815
มีแต่สองตัวท้ายค่ะ
992 มีบ่ 92 มีคนเอาไปยัง 92 มีไหมเจ๊
492 892 ค่ะ
นี่ เอา 92 นำท่านผู้ชมนะครับ เอา 92 นำ เอา 8 นี่ละ มัน 894 แล้วก็จะ 892 เอา 892 เลขฝันกับของท่านผู้ชม 951 ก็บ่มี
ค่ะ
มีแต่ 851 เอา 051 บ่ท่านผู้ชม นะครับ 915 ก็บ่มี มีแต่ 815
ค่ะ
อันนี้เอาเลขฝัน 6 มีบ่ 651
651 มีเท่านี้ล่ะ บ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่าเอา
หลักร้อยบ่ได้กัน มีแต่ 5 5 6 1 อิหยังนี่แหละ ใบเป็นใบเดียว
หลักเจบ่ได้ท่านผู้ชม
ค่ะ หลักร้อยบ่ได้กัน
เอา
ซิม
051 บ่ท่านผู้ชม หรือ 8 8 นี่ละ 851 เอาท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะครับผม 9559 นะครับ 9559 เอาหมดท่านผู้ชม แล้วก็มีเอา 92 กับ 51 นะครับ เลขฝัน บ่าวเฒ่าฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยห้าคนท่านผู้ชม เสียงเด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซว แล้วผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบ เด็กน้อยก็ฮ้องดีใจนะครับ บ่าวเฒ่าเลยกลับ 9 เป็น 6 951 651 นะครับ แล้วก็จากนครพนมท่านผู้ชม เพิ่นย้ำมาตรงกันเลยนะครับ 51 เพิ่นเน้น 9 กับ 5 มา หลัก 9 90 97 98 นะครับ นะครับ หลัก 5 50 51 59 51 ก็ตรงกับความฝัน ตรงกันเลยท่านผู้ชมนะครับ เอา เดี๋ยวจะเอา 90 อีก 90 เอา 90 มีตัวใด
นี่ค่ะ 790 090 ค่ะ
790 90 อยู่พุ่นบ่เจ๊
ค่ะ
อยู่ทางนี้บ่มี
บ่ มันเรียงจังซี่
เอาเรียงขึ้นไปพุ่น
ค่ะ 90
เพิ่นให้เอา 90
ค่ะ
เอา 790 790 นะครับ 790 851 892 คือเอาหมดคือ 5995 เอา 98 อีกบ่
มีบ่เนาะ 98
98 มีบ่เจ๊
98 เจ๊บ่มั่นใจ
98 บ่มี
คิดว่าเบิดแล้ว
มีแต่ 99
ค่ะ มื้อเช้านี่ล่ะบ่าวเฒ่า
90 492 ก็งามท่านผู้ชม
แม่น
จากอิสราเอลงวดนี้ งวดนี้เพิ่นทันได้ว่าจังใดแม่เจ๊
ค่ะ
นะครับ บ่แน่นะครับ เป็นหยัง ท่านผู้ชม
จ้ะ ขอบคุณ
หาใกล้ๆ มื้อพุ้นละ หาเพิ่นจังจะสั่งมา
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นยังทันได้ว่าจังใด
ค่ะ
จาก FC อิสราเอลนะครับ บ่าวเฒ่ากันนี่แหละท่านผู้ชม เอา 9559 นี่ จากนครพนมเพิ่นกะบ่ได้เน้น เพิ่นเน้นให้เอา 51 กับ 90 90 เอาอยู่
ค่ะ
51 ก็เอาอยู่
ค่ะ
51 เอานำเจ๊อีกบ่ 51 นี่
เหลือชุดเดียวแหละบ่าวเฒ่า
เหลือชุดเดียวนี่บ่เจ๊
ค่ะ
เอานะครับ มันตรงกันกับความฝันพร้อมนี่ เอาหมดเลยนี่ นี่แหละ บ่กลับพร้อม ใส่กำไลเหล็กน้ำพีนี่แหละ
<laughs>
มันออกสองรอบเลยที่ 51 เจ๊
แม่น ก็บ่แน่แล้ว
เออ 51 เอาหมดท่านผู้ชม มีแค่สี่ใบ 59 95 เอาหมดนะครับ เอาแคปหน้าจออีกรอบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ความฝันบ่าวเฒ่านะครับ ความฝันบ่าวเฒ่ากะนี่แหละครับผม 951 นะครับ กับ 651 ฝันว่าผู้เฒ่าตีลังกา จูงเด็กน้อยห้าคน เด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซว เด็กน้อยม่วนอยู่ในบ้าน บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 เด้อพี่น้องเด้อ หาผู้ใดมัก 48 มันออก 51 50 49 บ่แน่เด้
48
48 ถอยลงมาอีก แม่น ท่านผู้ชม นะครับ บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยเล่นอยู่ในบ้านนะท่านผู้ชม เด็กน้อยห้าคน ผู้เฒ่าตีลังกา บัดเด็กน้อยก็ฮ้องม่วนแตกแซวๆ อยู่ อันนี้ก็จากนครพนมนะครับ จากนครพนมนะครับ เพิ่นกระเด็นมา 9 กับ 5 นะครับ หลัก 9 90 97 98 50 51 59 ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าคือ 51 นะครับ บ่าวเฒ่า 51 มีแค่สี่ใบ 51 เอาแล้ว 90 เก่าคู่หนึ่ง 790 90 มีอีกบ่เจ๊
90 บ่ค่ะ ก็มีแต่นี่แหล้ว 090 ข้างหน้า
นี่เด้ 690
5 090 ค่ะบ่าวเฒ่า
690 นั่นเด้ อยู่สุดท้าย
นี่จะเป็นใบปีกค่ะ
ใบปีกดิ
ค่ะ 90 นี่จะเหลือ 985 090 ค่ะ
985 090 เอา แต่ละ 690 เจ๊
นี่เด้ 690 ทางใต้
เอา
เป็นใบนี่ค่ะ
ใบเดียว
บ่าวเฒ่าว่าเป็นใบ ข้างหน้าก็งามคือกัน
ใส่ไม่เจมันไม่เจครับ บ่าวเฒ่าเน้น 51 95 92 นี่ละ 51 นี่บ่าวเฒ่าเก่าหมดนะครับ 92 เอา 892 คู่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ 95 กับ 59 นี่เก่าแล้วนะครับ เน้นคือ 51 95 92 91 61 65 เป็นตัวรอง เดี๋ยว 91 เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่ง
91 เจ๊เบิด
91 เจ๊เบิดบ่
ค่ะ ไปนั่งตลาด
อยู่นี่ 91 บ่มี
แต่บ่แม่นตลาดนัดเด้ค่ะ
เป็นตลาดเช้า
ค่ะ ตลาดเช้า
ตลาดเช้าท่านผู้ชม เจ๊
ที่จริงจะไปวันที่ 8 แต่ทีนี้มันมาก่อน
มาก่อน ในนี่บ่มี 91
91 เจ๊หมด
เอานะครับท่านผู้ชม คุณล่ะ หม้อเขา
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น ลาบหมูบ่เจ๊มื้อนี้
มื้อนี้จะลาบหมูแล้วก็ปิ้งข้าวโพด
ปิ้งข้าวโพด
ปิ้งข้าวโพด
เอานะครับ จังมากินข้าวนำกันได้ท่านผู้ชม
มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน
นี่แหละครับ บ่าวเฒ่ากะเอา 9559 ท่านผู้ชม 92 แล้วก็ 51 ของเจ๊เอาหมด
แม่น
51 ค่ะ เอาหมด 95 59 เอาหมด แต่ว่า 92 เอาแค่คู่เดียว
ค่ะ
90 นี่เอาสี่ ค่ะ เหลืออยู่ใบเดียวเนี่ย เอามาโลดเป็นหยังเนี่ย เอา
งามที่ละ
พ่อกระเทือนนะเจ๊เนาะ เอานี่ เอามาหมดโลดนี่ 90 นี่ เพราะว่าจากนครพนมเขาเจ้าก็เน้นมากอยู่นี่ 90 นี่
ใช่ค่ะ
นะครับ เอานะครับผม ให้โชคให้หมานนำกัน
ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน
นะครับ หามักกะหาหยิบจับลอตเตอรี่นี่แหละท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากะเอาไว้พอลุ้น
แม่น
หาได้โชค หาได้หมาน หาได้ จะหน้าฝนแล้ว พี่น้อง ว่าย่ำใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเถิด สตูดิโอ
เป็นหลุยทุกที่ติ
เออ นี่แหละครับ หาได้โชค หาได้ต่อเถิบสตูดิโอนะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้านะเจ๊ สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ